มาจ้ะพี่น้องจ๋าข่อยบ่ได้เข้าสวนสองมื้อ สตรอเบอรี่ข่อยแดงเต็มอยู่พุ่น สุกเต็มอยู่พุ่น มามาข่อยสิพาเก็บสตรอเบอรี่ พุ่นน่ะ อุ้ยหน่วยบักใหญ่หนึ่ง ป๊าดปีนี้ซะมาหน่วยใหญ่แท้บัดนี้ มื้อนี้ล่ะเป็นครั้งแรกที่สิได้เก็บหลายๆ ซุเที่ยมีแต่ได้เทื่อละหน่วยสองหน่วย อันนี้บ่ทันแดงดีบ่ทันเก็บจ้ะ โอ้ย ขนาดบ่ค่อยแดดเดะนี่เพิ่นก็ยังอยากแดงดีอยู่จ้ะ หน่วยใหญ่อยู่พี่น้องจ๋าปีนี้ ก็ส่ำมาปลูกใหม่นั่นล่ะเนาะยายจิ๋วย้ายเพิ่นมาลงใหม่ บู๊ยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆอุ้ยดกเป็นตาหน่ายจ้ะเบิ่งแหน่เบิ่งพวงนี่เนี่ย หมู่เจ้าเบิ่งพวงนี่บู๊ย เอ้ยซะมาจุ่มดินล่ะหน่วยนี่ สิบ่เน่าซะบ่ นี่หน่วยหนึ่งจุ่มดิน ปลูกน้อยๆก็พอได้กินอยู่จ้ะพี่น้องเบิ่งแหน่ ถ้าอ่อนซ้อนนำข่อยแหน่พุ่น พุ่น บู๊ย หน่วยดกดีอยู่จ้ะ สุกแล้วสตรอเบอรี่เริ่มสุกแล้วจ้ะ พุ่น อันนี้ก็บ่ทันแดงดี เอาไว้ซะก่อน พู้น เออมื้อนั้นยายจิ๋วเอาเพิ่นมาค้างไว้ย้านเพิ่นเน่าอุ้ยหน่วยบักใหญ่หนึ่งพี่น้องจ๋าเอ้ยบ่ทัน แมงกินเพิ่นแล้วนั่นทากกินเพิ่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพุ่นข้างในพุ่นจุ่มขี้ดินอยู่พุ่นพุ่น ข้อยสิหาแนวมาค้างเพิ่นก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว ข้อยบ่มีไม้ เอา ใส่คาดนี่ล่ะ ใส่คาดน้อยในสวนนี่ล่ะ เอามาค้างเพิ่นหน่วยเพิ่นนี่ นี่ เอาค้างไว้บ่ให้เพิ่นจุ่มดินจ้ะพี่น้องเพิ่นสิเน่า พุ่น อืมพอได้กินพอได้อยากอยู่เด้อนี่เห็นว่าจั่งซี้ก็ได้ สวนน้อยๆ บู๊ยหั้นซ้อนเด้อพี่น้องจ๋าเออยายจิ๋วก็ลืมถ่ายรูปเพิ่น เบิ่งแหน่ โอ้ย นี่ๆๆๆเพิ่นเป็นอยากเน่าจั่งซี้นี่นี่นี่ บ่ได้กินดีดอกจั่งซี้นี่เน่าแล้วเก็บถิ้มแล้วอย่างเดียว อืม เพิ่นเป็นโรคอิหยังบุนี่ อุ้ยพุ่นน่ะหน่วยบักใหญ่หนึ่งพี่น้องจ๋าพี่โอ้ อืม เก็บก่อนเพิ่นสิเน่าในจากข้อย ป๊าดหน่วยนี่ หน่วยนี่ก็ใหญ่ดีจ้ะ โอ้ เพิ่นเป็นอยากเน่าพี่น้องจ๋านี่ นี่ อุ้ย พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พระเจ้าเห็นบ่ พุ่นน่ะ กองอยู่พุ่น เพิ่นเน่า นี่ นี่น่ะ โอ้ย เก็บถิ่มคือเก่าจ้ะพี่น้อง เพิ่นเป็นเชื้อรา เพิ่นตั้งเป็นโรคเนาะเบิ่งทรงนี่นี่ นั่น นี่หน่วยหนึ่ง นั่น เน่าแล้ว ทันได้สุกอยู่ก็เน่าแล้ว น้ำแช่เพิ่นบ่ อืม พู้น กำลังแดง พอได้กินอยู่จ้ะพี่น้อง เบิ่งแหน่นี่ เก็บนี่ เก็บมื้อนี้ พู้นน่ะ ได้ถ้วยใหญ่เติบ เก็บเทื่อเดียว โอ้ บ่ได้เข้ามาเบิ่งสวนสองมื้อ บักแลดิดข้อยก็หัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้องจ๋า พู้นลงหัวดีดี พู้น พู้นมีแต่หัวใหญ่ๆ พู้นน่ะ ข่อยงามงาม ข่อยว่าสิมาเก็บไปคั้นส้มอยู่มื้อใหม่ก่อน สิคั้นส้มใส่อั่น ใส่กันกับอั่น อิหยังเกาะ ผักกาดหิน เออ เบิ่งแหน่ งามงาม งามเป็นตาออนซอน พู้นผักสลัดข่อย เวลาข่อยเก็บข่อยก็สิมาเก็บกินใบมันเนาะ เก็บใบข้างล่างมัน ที่เหลือก็ค่อยค่อยเก็บกินใบ สิตัดต้นก็บ่ได้จ้ะ ปีนี้สลัดบ่หลาย เสี้ยนดินกินเพิ่น อุ้ย พู้นน่ะ เป็นตาอยากกินลาบแท้ สะระแหน่ข่อยงามงาม นี่ก็สิเป็นแลดิดมื้อเช้าก็มาเก็บก็เริ่มบางแล้วจ้ะ แล้วข่อยสิได้กินจักหน่อยนี่พู้น ออกหน่วยแล้วออกฝักแล้ว ถั่วลันเตาข่อย ออกฝักแล้วเด้อจ้ะพี่น้องนี่ นี่เป็นฝักละ แต่ว่าบ่ดก ดอกบ่ดกจ้ะ ก็สิบ่ดกยายจิ๋วบ่ได้เปิดอันนั้นบ่ได้เปิดเฮ้าเพิ่นให้แมงให้อั่น ผีเสื้อเข้ามาผสม เกสรเนาะ ไปจ้ะมื้อนี้ก็สิมาเก็บตั้งแต่สตรอเบอรี่ซื่อๆดอกพี่น้องจ๋าเนี่ย เห็นเพิ่นแดงหลายก็เลยเข้ามาเก็บซื่อๆมื้อใหม่ก่อนพุ่น ผักกาดหินข่อย พอคั้นส้มแล้วจ้ะนี่ข่อยสิเอามาคั้นส้มใส่กันกับอัน ต้นหอมนั่นแหมพี่น้องมึงเนี่ย กำลังพอคั้นส้มดีๆนี่นี่มื้อใหม่ก่อน มื้อใหม่ข่อยสิแช่ข้าวไว้ สิเอาน้ำเข้ามาไว้ถ้าใส่คั้นส้ม มื้อใหม่ก่อนจั่งสิมาเก็บเบิ่งแหน่อ้วนรั่วดี ไปจ้ะ